มาเดินเที่ยวอู่ช่างมนครับ
มันติดว่ะ เปิดสวิตช์แล้วมันติดเลยไหมน่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังเฮ็ดไฟหยังนี่ ติดแล้ว
อันนี้พอเปิดกุญแจนะ
เออ
อันนี้เปิดเปิดแต่ไฟหนานะ ไฟรีไฟใหญ่ไฟสูง ไปตามแต่ว่าถ้าเวลาเขาสตาร์ทเครื่องเนี่ยเขาเปิดสวิตช์ไว้แค่นี้ปึ๊บ เนี่ยมันได้เปิดไฟหนาอยู่ มันติดเนี่ย
มันติดตลอด
เออมันติดตลอด มีไฟเส้นใดเส้นหนึ่งเลย ตัดเส้นไหนออก นะ ต้องตัดเส้นใดออกวะ
ห่วย
เนี่ยตัดเส้นนี้ว่ามันเดี๋ยวมันออกเนี่ย แต่คันแต่คันเอาเอาดีเลย์ตัวนี้ออกมันสิติดแต่ไฟสูงในบัดนี้ไฟต่ำบ่ใส่บ่ได้สตาร์ทกะไฟบ่ติดแต่ว่าเวลาเปิดติดติดแต่ไฟสูง
อืม
เอ๊ะจังไดเนี่ยบ่เอาเบิ่งซอยได้เด้อ ยังงงอยู่เกี่ยวกับ
ตัดแดงตัดดำปัดสายระเบิดเนาะ
จะโมงกันนี่ลูกก็สิไปรับอีก
บ่ายสองกว่า
เอาฟิวตัวไหนบ่ได้คน ผู้ใดมาเสียบฟิวผิดอยู่ว่าวะ ผิดอันนี้
นี่เปิดไว้ทีนี้มันยังติดนี่ ติดตลอดนี่มั้ย
แม่น
ต่อให้หมดไปเลย ต่อลืมไม่เลยบ่ได้เตียง เตียงผู้ใดวะ
เมียมาเอิ้นงานเขา
อิหยัง โอ้ยจะบ่ทันมากับบ่อื่น
นี่อะไรมานี่ดูงานยัง